อนุทินชาญวีรกุลครับ ขึ้นเป็นนายกครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับและก็เป็นที่น่าแปลกใจเพราะว่าเป็นการประชุมใหญ่ปกติแล้วน่าจะประชุมอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งถือว่าเป็นดินแดน ถิ่นเกิดของภูมิใจไทย น่าจะจัดอยู่ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับเซอร์กิตครับ แต่ว่า งวดนี้ปรากฏว่าเขาเลือกไปจัดอยู่ที่ ชาติชายสเตเดียมครับอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ในมุมมองของภูมิใจไทยมองว่าโคราชนี่เป็นเมืองหลวงของอีสานนะครับและเขาเองก็มีสสอยู่ที่โคราชถึงสี่คนด้วยกันครับ ก็เลยกลายเป็นข่าวใหญ่นะครับบอกว่าอนุทินควงศักดิ์สยามครับยกทัพบุกโคราชประชุมใหญ่พรรคภูมิใจไทยนะครับ รัฐมนตรีสสสมาชิกของพรรคร่วมประชุมพรึบครับชูคำขวัญใหม่ครับพูดแล้วทำ ไม่ใช่ว่าดีแต่พูดครับอันนี้เป็นอีกพรรคหนึ่งดีแต่พูดนะครับอันนี้พูดแล้วทำ เลือกพิพัฒน์นั่งรองหัวหน้าพรรคพร้อมตั้งสิบเอ็ดอรหันต์สรรหาผู้สมัครสส ลั่นนำบุรีรัมย์โมเดลเจริญทุกมิติครับลุยพัฒนาโคราชหวังกวาดสสแบบยกจังหวัดในขณะที่ศักดิ์สยามลั่นชูเสี่ยหนูเป็นนายกพร้อมสู้ศึกเลือกตั้งครั้งใหญ่ครับครั้งใหม่ต่อไป เป็นรายการรายงานข่าวของทางด้านทีมงานผู้สื่อข่าวของ Manager Online นะครับ รายงานบอกว่าที่เมื่อวานนี้ครับที่ Indoor Stadium ครับ อาคารชาติชายฮอลล์นะครับภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาตำบลปรุใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับทางด้านนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และก็เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยด้วยพร้อมด้วยนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและก็เลขาธิการพรรคภูมิใจไทยเป็นประธานในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของพรรคภูมิใจไทยครับ โดยมีนายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมสสปฏิลิสและก็เป็นกรรมการบริหารพรรครวมทั้งรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยสสและก็แกนนำของพรรครวมทั้งสมาชิกของพรรคภูมิใจไทยร่วมประชุมพร้อมหน้าพร้อมตาตามเป้าหมายที่กำหนดไว้คือ หนึ่งพันห้าร้อย คนครับ เรียกว่าสีน้ำเงินเข้มนะครับ โดยมีการตรวจคัดกรองมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้นนะครับเพราะว่าคนที่เป็นประธานนี้คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ ผู้ร่วมงานทุกคนต้องได้รับวัคซีนโควิดครบสองโดสครับและก็ต้องได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยชุดตรวจ เอ ที เค ไม่ เอ ที เค ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเข้าร่วมงาน ทางนี้บรรยากาศนะครับอ่ะเราไปดูบรรยากาศที่นี้ครับ บรรยากาศก่อนการประชุมนี้นายอนุทินชาญวีรกุลนะครับและก็นายศักดิ์สยามชิดชอบและก็นายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลรวมทั้งแกนนำคนสำคัญและก็ว่าที่ผู้สมัครสส นครราชสีมาของพรรคภูมิใจไทยซึ่งก็ประกอบไปด้วยนายสุรวุฒิเชิดชัยลูกชายของเจ๊เขียวครับอดีตนายกเทศมนตรีนครราชสีนครราชสีมาอยู่ด้วยครับได้ร่วมกันไปกราบสักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารียาโมนะครับในเขตเทศบาลนคร นครราชสีมาเพื่อขอพร ให้เกิดความเป็นสิริมงคลก่อนเดินทางไปประชุมใหญ่สามัญที่อินดอร์สเตเดียมอาคารชาติชายฮอลล์นะครับโดยทุกคนครับสวมใส่เสื้อสีน้ำเงินโลโก้พรรคภูมิใจไทยด้านหลังเขียนว่าพูดแล้วทำไม่ใช่ว่าดีแต่พูดไม่ใช่นะฮะ อันนี้พูดแล้วทำซึ่งก็เป็นสโลแกนใหม่ของพรรคครับโดยมีการนั่งเว้นระยะห่างภายในพื้นอาคารสนามวอลเลย์บอลนะครับจนเต็มส่วนอัฒจันทร์มีผู้ติดตามและก็กองเชียร์นั่งรอบทั้งสามด้านด้วยครับนะฮะ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีทายาทของนักการเมืองของอันนี้เป็นทายาทของนักการเมืองของพรรคพลังประชารัฐครับ คือพ่ออยู่พรรคพลังประชารัฐแต่ว่าลูกอยู่ภูมิใจไทยครับอย่างเช่นนายพิทักษ์ชนช่างเหลาบุตรชายของนายเอกราชช่างเหลาสสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐและก็นางสาวสุชาดาแทนทรัพย์บุตรสาวของนายสำริดแทนทรัพย์สสภูมิชัยภูมิพรรคพลังประชารัฐนายณัฐมุดีนอูมาอดีตสสนราธิวาสพรรคประชาชาตินายธวัชชัยอารามพงศ์อดีตสสจันทบุรีพรรคประชาธิปัตย์ก็มาร่วมการประชุมครั้งนี้ด้วยในขณะเดียวกันนายคารมพลพรกลางครับสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับได้เดินทางมาร่วมสังเกตการณ์ด้วยเช่นเดียวกันครับอ่าตอนนี้หลายพรรคครับมารวมทีมอยู่ที่ภูมิใจไทยเลิกดีแต่พูดจะพูดแล้วทำครับ ก่อนเริ่มประชุมนายอนุทินชาญวีรกุลครับในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้กล่าวปราศัยต่อสมาชิกพรรคว่า วันนี้ที่ประชุมจะรับรองรายงานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดำเนินการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคเพิ่มเติมและก็จะมีการเลือกตั้งกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งสสจำนวน สิบเอ็ด คนเพราะว่าขณะนี้อยู่ช่วงหลังของรัฐสภาแล้วจึงต้องมีการเตรียมการเลือกตั้งที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดก็ได้ นี่ทางด้านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับคุณอนุทินชาญวีรกุลครับก็เริ่มกล่าวทักทายปราศัยนะครับกับสมาชิกของพรรค พรรคภูมิใจพรรคภูมิใจไทยพูดเสมอว่าพรรคพร้อมเลือกตั้งทุกวัน วันนี้ไม่เกิน สิบห้า เดือนต้องมีความพร้อม ดังนั้นการคัดเลือกผู้สมัครถือว่าเป็นหน้าเป็นตาเป็นผู้แทนของพรรคซึ่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะมีการเพิ่มสสเขตอีก ห้าสิบ เขตรวมเป็น สี่ร้อย เขตและก็มีสสบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คน ซึ่งผู้สมัครทั้ง ห้าร้อย คนจะต้องนำนโยบายของพรรคไปทำไปสร้างความเข้าใจสร้างความเชื่อถือศรัทธากับพี่น้องป้องปายเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าพรรคภูมิใจไทยจะเป็นพรรคที่นำนโยบายที่ประกาศไว้ไปปฏิบัติสมกับคำพูดที่พรรคภูมิใจไทย พูดแล้วทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศ เราใช้เวลาเกือบสามปีจากการที่ได้รับความไว้วางใจเข้ามาเป็นสสได้มีโอกาสเข้าไปบริหารประเทศในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลจุดเด่นจุดเด่นของพรรคภูมิใจไทยก็คือเป็นพรรคที่มีเอกภาพมากที่สุดเป็นภาคีสมาชิกเคารพกติการัฐธรรมนูญและก็มีการรับฟังความเห็นซึ่งกันและกันมีความรู้รักสามัคคีจนทำให้รัฐบาลชุดนี้มีความมั่นคงเป็นเสาค้ำระบบรัฐสภามีความแข็งแกร่ง และก็มั่นใจว่าพรรคการเมืองในสระบบที่มีความเป็นเอกภาพเป็นปึกแผ่นจงรักภักดีปกป้องสถาบันซื่อสัตย์สุจริตต่อประชาชนที่สุด เพราะเราพูดแล้วทำในสิ่งที่สัญญาไว้กับประชาชนที่เราหาเสียงไว้ว่าทำได้เร็วและทำได้เลย ไม่ทำนโยบายที่เพ้อฝันเอาใจประชาชนนโยบายของพรรคถูกสร้างขึ้นมาโดยเอาปัญหาของประชาชนเป็นตัวตั้ง นโยบายที่เราเคยประกาศเอาไว้เราทำเคร่งครัดไม่เคยเปลี่ยนแม้ว่าจะขัดใจใครก็ตามแต่เราไม่เคยพูดไปเรื่อยเปื่อยไม่ใช่ว่าดีแต่พูดแต่เราพูดแล้วทำเราต้องรับผิดชอบคำพูดทุกเรื่องแล้วก็ทำทุกเรื่องที่พูดให้เป็นเป็นจริงจับต้องได้ไม่ว่าจะเป็นนโยบายกัญชาที่ถูกถอดออกจากบัญชียาเสพติดการผลักดันกัญชงสิ่งเหล่านี้มุ่งหวังให้ประชาชนมีรายได้ ถ้าเผื่อใครร่วมงานกับพรรคเรานี่ไม่ต้องเหลียวหลัง ไม่ต้องห่วงว่าจะมีการแทงข้างหลัง ถ้าอยู่กันถ้าอยู่กันดีก็อยู่กันไปเรื่อยๆใครไม่ดีก็อยู่เป็นรอบๆ จะให้พวกมากลากไปนี้ไม่ได้ พรรคต้องมีความเป็นตัวของตัวเองไม่มีใครมาสั่งได้นอกจากประชาชนนายของพรรคภูมิใจไทยคือประชาชน พรรครักษาคำพูดเสมอเชื่อว่านักการเมืองและพรรคได้รับการยอมรับและก็เป็นที่น่าเชื่อถือจากประชาชนนะ นะไปดูบรรยากาศนิดหนึ่งครับ นี่ฮะ เป็นการแถลงข่าวนะครับ และขณะเดียวกันก็บรรยากาศนี้ฮะ ภายใน ชาติชายฮอลล์นะครับ หลังจากนั้นได้เข้าสู่วาระของการประชุมโดยวาระที่สำคัญก็คือเรื่องของการพิจารณาการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคเพิ่มเติมการเลือกตั้งคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งสิบเอ็ดคนซึ่งพรรคมีมติเลือกกรรมการบริหารพรรคเพิ่มอีกหนึ่งคนคือนายพิพัฒน์รัชกิจประภาการ โอ้นายพิพัฒน์รัชกิจประภาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเป็นรองหัวหน้าพรรค ส่วนผลของการเลือกตั้งคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งจำนวนสิบเอ็ดคนก็ประกอบไปด้วยอันนี้กรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับประกอบไปด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและก็หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยสองนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและก็เลขาธิการพรรค สามนายทรงศักดิ์ทองศรีรองหัวหน้าพรรคสี่นายชาดาไทยเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรคห้านายพิพัฒน์รัชกิจประภานายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬาและท่องเที่ยว หกนายกฤษณศักดิ์ศิริพันธ์ หัวหน้าสาขาพรรคจังหวัดพัทลุงเจ็ดนายพินายพิเชษฐ์หานจางสิทธิ์หัวหน้าสาขาพรรคปทุมธานีแปดนายธีรพันธ์ศรีโคชไกร หัวหน้าสาขาพรรคนครสวรรค์เก้านายสนองเทพอักษรณรงค์หัวหน้าสาขาพรรคบุรีรัมย์สิบนายยิ่งยศประสมประสงค์ตัวแทนพรรคภูมิใจไทยประจำอุทัยธานีเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง สิบเอ็ด นายเทืองโกยรำ ตัวแทนพรรคภูมิใจไทยประจำจังหวัดบุรีรัมย์เขตเลือกตั้งที่ห้า หลังการประชุมครับเสร็จสิ้นเวลานะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนายอนุทินชาญวีรกูลครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคและก็นายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้ร่วมกันแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนว่าพรรคภูมิใจไทยมีความสามัคคีเป็นปึกแผ่นวันนี้เราได้แสดงความพร้อมว่าจะเข้าสู่สนามเลือกตั้งได้ตลอดเวลาการประชุมครั้งนี้นอกจากจะมีสสมาร่วมประชุมแล้วยังมีผู้สมัครหน้าใหม่มาสังกัดพรรคด้วยครับ ส่วนสาเหตุนะครับส่วนสาเหตุ ส่วนสาเหตุที่มาเลือกประชุมใหญ่ที่จังหวัดนครราชสีมาแม้ว่าพรรคเราจะมีถิ่นกำเนิดที่จังหวัดบุรีรัมย์แต่เมื่อเราทำพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์จนเกิดความเจริญในทุกมิติเป็นที่ประจักษ์แล้วในส่วนของจังหวัดนครราชสีมาซึ่งถือว่าเป็นเมืองใหญ่มีสสมากเป็นอันดับเป็นอันดับสองของประเทศรองจากกรุงเทพมหานครอีกทั้งเรามีฐานการเมืองในพื้นที่โคราชที่แข็งแกร่งเมื่อได้เป็นรัฐบาลเราก็สร้างผลงานและก็มีรัฐมนตรีที่มีพื้นเพเป็นชาวโคราชส่วนตนก็มีบ้านพักอยู่ที่นี่ด้วยจึงอยากช่วยกันทำให้โคราชเจริญครับเมื่อเรามีโมเดลที่บุรีรัมย์ก็อยากจะนำมาใช้ที่โคราชต่อไปและก็หวังว่าพี่น้องชาวโคราชจะให้สสพรรคภูมิใจไทยยกจังหวัดจากนั้นเราจะขยายโมเดลไปจังหวัดอื่นๆต่อไปเพื่อให้ได้สสยกจังหวัดมากกว่าปัจจุบันนะครับนะเป็นการแถลงข่าวที่เรียกว่าโอ้โห มันอกมั่นใจมากทีเดียวครับ ส่วนทางด้านพรรคภูมิใจไทยครับจำเป็นต้องจับมือกับพรรคร่วมรัฐบาลในขณะนี้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือไม่นายอนุทินบอกว่าหากทุกฝ่ายให้เกียรติและเคารพเชื่อมั่นซึ่งกันและกันถ้าพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ในองค์ประกอบนี้เราพร้อมจะทำงานร่วมกันต่อไปครับ ดังนั้นตอนที่พูดปราศัยก่อนหน้านี้คือหากดีต่อกันก็อยู่ต่อกันไปเรื่อยๆครับหากไม่ดีต่อกันก็อยู่กันเป็นรอบๆแต่ทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้พื้นฐานการทำดีต่อบ้านเมืองและก็ทำประโยชน์ต่อพี่น้องป้องปาย การเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคภูมิใจไทยพร้อมจะชูนายอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ พอผู้สื่อข่าวถามจบครับปรากฏว่านายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะเป็นเลขาธิการพรรคยืนยันว่าพรรคพร้อมเสนอนายอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกอย่างแน่นอนและเชื่อว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคจะมีนโยบายใหม่ๆนะฮะและก็มีจำนวนสสเพิ่มมากขึ้นครับนะฮะ นี่คุณศักดิ์สยามชิดชอบประกาศครับหนุนเต็มที่ครับ ในขณะนี้พรรคภูมิใจไทยมีสสอยู่ที่โคราชครับสี่คนประกอบไปด้วยสสเขตสามคนและก็สสบัญชีรายชื่อหนึ่งคนก็ประกอบไปด้วยนายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีช่วยคมนาคมสสบัญชีรายชื่อและก็กรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยนายอลิชาเลิศพัชรกมลสสนครราชสีมาเขตเก้า นายพรชัยอำนวยทรัพย์สส นครราชสีมาเขตสิบและก็นายวิสิทธิ์พิทยาพรสสนครราชสีมาเขตสิบสามครับ นะฮะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะฮะนี่ครับ มีผู้เข้าร่วมประชุมรวมแล้วก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับแล้วก็มีคำขวัญนะครับนี่ฮะคำขวัญครับ พูดแล้วทำ นะครับพูดแล้วทำ คือไม่ใช่ดีแต่พูดนะฮะอันนั้นเป็นคำขวัญของอีกพรรคหนึ่งดีแต่พูดอันนี้พูดแล้วทำครับภูมิใจไทยมีเอกภาพมีระเบียบวินัยและก็ผลักดันนโยบายออกมานะครับ ใบกัญชาสดกิโลกรัมละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสร้างรายได้ให้แก่พี่น้องป้องปายครับ พูดแล้วทำคนไทยต้องรอดครับ และก็ขณะเดียวกัน ถูกกฎหมายแล้วเรียกรถผ่านแอปครับนี่ก็ผลงานของศักดิ์สยามชิดชอบครับ และก็รวมไปถึงการปลูกกัญชาเพื่อใช้ในครัวเรือนจะต้องไม่ผิดกฎหมายนะครับพูดแล้วทำคนไทยต้องรอดครับ และก็รวมไปถึง บรรยากาศนะครับพรรคภูมิใจไทยการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ชาติชายฮอลล์นะครับ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับ เป็นการประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับ อันนี้ก็เป็นการกราบสักการะ ยาโมนะครับก่อนเข้าร่วมประชุม แหมผมชอบนะผมชอบตรงคำพูดที่บอกว่าพูดแล้วทำเนี่ยฮะ น่าจะถ้าเผื่อให้ผมเสนอนะ นอกจากว่าพูดแล้วทำแล้วก็ต้องใช้ว่าพูดแล้วทำทันทีครับ นะฮะพูดแล้วทำทันที